เคยเห็นนะ
โอ้เคยเห็นแม่ทีมก็มี
ไอ้นี่เห็นตลอด
ทีมงานนี่นะเฟี้ยงเลยกระดาษปุ๊บ
คือหมายถึงทีมงานเฟี้ยง
เบรกโฆษณาเดี๋ยวกลับมาฮะ
5-7 วันนู่นชะนีอ่ะ
เด็กๆ
ถ้าของที่อยากได้จะเยอะมากขนาดนี้ ที่บูธ Mix and Match
จับคู่คละได้จ่ายชิ้นเดียวกว่า 1,000 รายการ
1 แถม 1 แบบไม่ตุ้นแบบไม่ซ้ำ
มาช็อปที่บูธได้ครบได้คุ้ม
Boots Mix and Match ถึง 30 กันยายนนี้
ในช่วงวัย 50 ผมยังมีความสุขกับการใช้ชีวิตที่ท้าทาย ไลฟ์สไตล์แบบผมควรเลือกความคุ้มครองแบบไหน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพ หมดกังวลกับค่าห้องและค่ารักษาพยาบาล ผมเลือก Elite Health Plus
ความร้อนทำร้ายให้ผมช็อตเสีย ต้องลองโดฟสูตรอัปเกรดใหม่ เซรั่มอนุภาคเล็ก ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุด ให้ผมช็อตเสียกลับมาดูสวยมีชีวิตชีวา สูตรใหม่ไม่มันแล้วนะ ต้องลองโดฟ
ฟันโอคุกกี้ ยิ่งกินก็ยิ่งมัน feel ไหนก็ได้ฟัน ฟันโอ
ร่างกายของคุณคือเครื่องมือที่จะพาคุณก้าวผ่านทุกวิกฤต ซุปเปอร์ไฟเครื่องดื่มผสมสมุนไพรสกัด 8 ชนิด เติมความสดชื่นให้ร่างกายได้ทุกวัน สู้ไปกับคุณดื่มซุปเปอร์ไฟขนาดใหม่ 10 บาท
ดาวนี่สุดช่วยป้องกันผ้ายับ ผ้ายับย้วยหลังซัก ลืมไปได้เลย ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือชั้นกว่าของ Duo Essence ช่วยป้องกันรอยยับรู้สึกผ้าอยู่ทรง ดูเรียบ ใส่ได้เลย ดาวนี่สุดช่วยป้องกันผ้ายับ
แอบเกาแต่เราเห็น มันเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากรังแคใช้ Head and Shoulders ที่เหนือกว่า 5 เท่า ช่วยขจัดรังแคและความคัน
มั่นใจใกล้ได้เห็นเห็นลอง Head and Shoulders แล้วคุณจะรัก
ว้าว กาแฟเขาช่อง 3 in 1 สูตรน้ำตาลน้อย หอมกลมกล่อมเหมือนเดิม โอเค เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
We, multi-awarded chefs from around the world, we take our hats off to Montfleur, a product in which we have tested and awarded.
ความภาคภูมิใจสูงสุดของน้ำแร่มองเฟลอที่ได้รับรางวัล Superior Taste Award 3 ดาว 4 ปีซ้อน
Montfleur
นิยามใหม่ของความสะอาดอย่างแท้จริง สะอาดเหนือกว่าผง Breeze Excel สูตรน้ำ พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบหนัก ซอกซอนลึก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ ไม่ทิ้งคราบขาว Breeze ช่วยขจัดคราบหนักเหนือกว่าผง ใส่ใจต่อโลกเต็มที่
จะ strong แล้วไปให้สุดต้องไม่สะดุด เพราะผมเสียขาดร่วง แพนทีน สูตรลดผมขาดร่วง มีโปรวิตามิน เหมือนเติมวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสีย ช่วยลดผมขาดร่วงได้ถึง 97%ผม strong ขึ้น ยาก็ strong ขึ้น
มีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ตำนัวอร่อย ตำนัวแซ่บตำนัวนัวนัว
ทำกินเองที่บ้านสบายใจมีน้ำปลาร้าตำนัวติดบ้านไว้หรือยังคะ
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
ผมแนะนำครับ
ทรีทเมนต์ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส ลองวาสลีนกลูตาไฮยาเซรั่ม Burst Lotion ผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี10 เท่า เผยผิว dewy ดูกระจ่างใสฉ่ำ glow ใน 5 วัน มีสูตรกลางวันและกลางคืน ลองเลย
สี่เหลี่ยมที่ fun กว่านี้ต้องฟันโอสแควร์คุกกี้สี่เหลี่ยมรสช็อกโกแลตและช็อกโกแลตชิพอร่อยเหลี่ยมไหนก็ได้ fun
ชีวิตแบบ active ต้องเจอแสงแดด ลม และฝุ่นควัน
ทำให้ผมฉันเสร็จและแตกปลาย
แชมพูอย่างเดียวไม่พอ ต้องนวดทุกครั้งหลังสระด้วยซันซิลครีมนวดเซรั่มพร้อมโปรตีนเคราติน ผมเสียน้อยลง 97%ช่วยปกป้องผมแตกปลาย ใช้ซันซิลครีมนวดหลังสระ
ผมเลือกทางที่ใช่ ไปสู่เป้าหมายที่ออกแบบเอง ด้วย B Together Safe Plus Link ประกันชีวิตควบการลงทุน รับโบนัสเพิ่มเงินออม 12%จ่ายเบี้ยประกันภัย 8 ปี ปรับเปลี่ยนเป้าหมายการเงินได้ทุกช่วงชีวิต อุ่นใจรับความคุ้มครองต่อเนื่อง หมดห่วงเพราะซื้อสัญญาเพิ่มเติมสุขภาพไว้ เมื่อถึงเป้าหมายก็เลือกรับผลประโยชน์หรือรับความคุ้มครองถึงอายุ 99 ปีได้ B Together Safe Plus Link
มาวางแผนประกันชีวิตที่ธนาคารกรุงเทพด้วยกันนะคะ
สนับสนุนโดยเกลือบริโภคเสริมไอโอดีนตราปรุงทิพย์ ใหม่ปุ๋ยตรามงกุฎสูตร 40-0 เขียวนานต้นโตไวสังเคราะห์แสงดีมียูเรีย
โอ้ยเย็นๆแบบนี้นะคะคิดอะไรไม่ถูกว่าจะกินอะไรดีนะไม่ยากเลยค่ะดีกุสโต้อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
เนี่ยแหละ
เปิดกระป๋องหอมไหมหนู
ง่ายๆเลยช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้นะฮะปลากระป๋องดิกุสโต้เนี่ยเป็นปลาซาบะนะฮะในซอสมะเขือเทศผลิตจากปลาซาบะสายพันธุ์ญี่ปุ่นสดนุ่มชุ่มซอสสดจากทะเลสู่ครัวของคุณเลยนะฮะเอามาทำอะไรก็อร่อยที่สำคัญเนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก RJ เจ้าของแบรนด์ Big Cola ซึ่งเป็นน้ำอัดลมอันดับ 4 ของโลกความอร่อยความฟินของปลากระป๋องดิกุสโต้ก็คือเนื้อปลาในกระป๋องเนี่ยจะเป็นชิ้นๆเลยคุณเอ๋ย เนื้อจะแน่นๆเอามาผัดกะเพราเอามาทำต้มยำหรือแม้กระทั่งเอาบีบมะนาวนะซอยหอมซอยพริกอร่อยแล้วนะฮะหรือเอาไปทอดกระเทียมยิ่งอร่อยง่ายที่สุดที่ตอนนี้คือยำปลากระป๋องนี่แหละใส่เครื่องสมุนไพรใส่พริกใส่มะนาวบีบเข้าไปใส่พริกต้องใช้มะนาวสดๆนะลูก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ซอยหอมซอยกระเทียมใส่พริก อร่อย
ปลาก้อนใหญ่มาก
เนี่ยคือเมนูตรงหน้านี้มันคือข้าวผัดปลากระป๋องก็คือน่ากินมากหลายคนนะดูข่าวใส่ไข่แล้วก็ถามว่าโอ๊ยแล้วจะไปหาซื้อดีกุสโต้ที่ไหนหลายคนไปพยายามไปหาซื้ออยู่นะคะปลากระป๋องดีกุสเตอร์ค่ะดีกุส ที่ร้านค้าใกล้บ้านนะคะ 20 บาทค่ะ ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมไปที่ Facebook Fanpage Big Cola Thailand ได้เลย เพราะฉะนั้นใครหลายคน DM มาถามมินว่าดีกุสโต้ซื้อที่ไหน ร้านค้าใกล้ที่ร้านค้าใกล้บ้านนะคะ 20 บาทค่ะ ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมไปที่ Facebook Fanpage Big Cola Thailand ได้เลย เพราะฉะนั้นใครหลายคน DM มาถามมินว่าดีกุสโต้ซื้อที่ไหน ร้านค้าใกล้บ้านค่ะ 20 บาทกรุณาไปเลย
มาแล้ว
แล้วก็เอาไปทำเมนูอร่อยๆแบบนี้มาให้ทานกันด้วย
ไป แต่เธอต้องไปแล้วไปไทยรัฐนิวโชว์นะฮะเดี๋ยวต่อไปให้กำลังใจเปิด
หนูต้องไปแล้วใช่ไหม
ไทยรัฐนิวโชว์ต่อ
เพลงยาวๆหน่อยไทยรัฐนิวโชว์ไปยังไม่เธอไปเลยฉันจะมารอฉันทำไม
จริงเหรอขอบคุณค่ะ
ฉันจะสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
นะเดินออกไปด้านหลังนี่เลยนะไปไทยรัฐนิวโชว์ขอบคุณนะน้อง
ไม่ ขอบพระคุณค่ะ
กลับมาพบกับข่าวใส่ไข่ได้ใหม่นะฮะพรุ่งนี้ก่อนครบธงชาติวันนี้ไปกันก่อนนะครับสวัสดีฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ้มิ้นไปแล้วไทยรัฐนิวโชว์